ครับวันนี้มาดูเขา ยกยอกุ้งแล้วก็ เก็บตะข่ายครับแล้วก็มี ใช้ไอ้ยอ ลากกุ้งด้วยครับ ครับเขาเริ่มมาเก็บแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปใกล้ๆครับ มายกกุ้งกัน เนี่ยครับยอที่เขา ดักไว้ครับดักไว้เมื่อวานตอนเย็นนะครับ แล้วก็เอาพวกกิ่งไม้ใบไม้เขาใส่ ก็ตอนเช้ามาก็มายกครับ
ไหลไปพุ่นนั่นที่เหอะมันนะ ก็ยังไหลไปไหลมายังมาข้ามไหล
มาพอเป็นร่อนแน่งเนี่ย
ยายข้ามกับเปิ้นข้ามไปน่ะ
หมดใจมาพอว่าได้ป่าก็อี
อ๋อ
ทิศ
ป่าน้อยที่นี่ก็นี่แน่งกับซีดู
ก็ดูนี่
ก็น้อยก็น้อย
โอ้ปลาบูดอ่ะ
ป่าอย่างจี้เลย ได้เป็น5-6 โลกันอีก
แต่ว่านะได้5 โล 5 โลเกินกล้อง
อันอย่างนั้นนั่นอันอย่างนั้น กล้องยัง
ไทยป่าไทยอย่างนี้กะ
ท่ายไหน
อ๋อใส่น้ำแข็งไปเลย
ท่ายไหนท่าย
ไทย
เขาได้อย่างอี
ครับไทยแล้วก็อัน
แล้วเวลาเขาลงน้ำเนี่ยฮะ
เวลาดำน้ำตัว ดำน้ำก็ไทยตัว
มันลงน้ำมาเป็นอย่างอี
บ่เป็นหยังครับกล้องนี้เอามา ถ่ายในน้ำโดยเฉพาะ
มั่นใจ
<laughs>
ท่ายพ่อป่าก็ได้อี
ได้ก็ ถ้าน้ำใสนะ ถ้าน้ำขุ่นบ่ได้
โอ้ได้เป็น5-6 โลกันอีตัว
ระวาได้
มาสิหน่อย
5 กิโลเกิงไง
โอ้ปะเอียนอีป้าปะเอียนอีแน่งมันเก่าแล้วได้เห็นพ่อนี่
ปะยันญี่ปุ่นนี่ มาผาเนี่ยลองจกหัวมันพอ
โอ
แมน้หัวขึ้นมาบนฟังน่ะ
โอ้
เอาแห่เขาโป๊กไปกันลุบไปเหีย ปะเอียนมีเนาะ
นี่ก็ปะเอียน
ได้มาตั้งพอ
มีทุกอย่าง น้ำนี่นะเฮามาหันมันว่ามีตัดใดไม่ได้
มากเป็นปลาลำบีเนาะ
เอียนนี่เป็น มันแน่งแต่น้อยเนาะ
มี เป็นปลาขาวปลาขาวแล้วก็ปลาแก้วครับ ปลาแก้วปลากระจกหรือว่า บางคนก็เรียกปลาคาบของนะครับ เขาห้องปลาคาบของนะ
ไหน
ปลาแก้วเนี่ย
นี่ว่าตัวน้อยนะนี่นะตัวน้อยตัวใหญ่นะนี่
แก้วเนี่ย นี่ครับ
ตัวใหญ่ขนาดแม่เขาป่าเอาหัวพวกนี้เห็นก็
นั่นเนาะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาแหไปตอดกัน
แม่ตั้งข้างเนี่ยมันออมกับมันนี่ดีไปตาย
มากินปลาน้อยมันนี่เนาะ ไหนก็แก้แล้วเนี่ยหมอเอาใส่ไปเนี่ยตากแห้งตากแห้ง
เป็นนักหนี
ขายก็ไม่ขายซื้อเนาะ
เนี่ยตัวใหญ่เอาก่ะ นี่มันตัวน้อย
ตัวใหญ่กว่านี้ก็มี
ตัวใหญ่ไปทอดไปอันแก้มเราตัวใหญ่เต่าปลาน้ำบี้นี่ เอาไปทอดแก้มเราจะมอนตาย
เอาบริใส่ได้อย่างมาดู
มันขาวมันกินมาเนาะ ใจมอนตายนี่ เจ็บเล็บนี้
ปลาน้ำวีจังมันอย่างหลังมาเลยเนาะ
มาได้อะป่านนี้นี่พอนี่นี่มันต้องดึง
ดึงให้แดงพุดเลย
เขาต้อง โอเคเขาต้องเอาต้องเอาตั้งต้องมันขึ้นมาเขามาตึกขั้นอีแน่
ถึงหันเราบอกหักอย่างหลังดึงเลย
ดึงหักแง่งหลังกะ เขาเอาตั้งหน้าตั้งนี่ไม่ได้เขาเอาต้องเอาตั้งต้องมันอีแน่
ครับ
โอ้ยใจไหมเขาเอาตั้งต้องแล้วเขาดึง
รอบมันนี่อานั่นหมอไหมทำคนนะ
นี่เอาไม่มา ลุงมาแปลงกลางกะ
มาคนเดียว
กลางฮะเน่ขึ้นไปได้เน่
นะฮะ
ยังลุงเอาบกมาบก
นี่นะ
ช่วยกูด้วยนี่ไง
นั่นหนอตะกี้ก็กันเนาะอันนี้เขาเคาะ
เดี๋ยวลุง เอาอัน อีปิ๊กมาบกแล้วก็มาได้อยู่
นี่ครับปลาบูครับปลาบูทอง
ตายแล้วปะบูนะ
เอาแหน่งแต่ใหญ่ยำน้อย แต่ห้าเอา
แต่ห้าแต่อันน่ะ
ตัวใหญ่กว่านี้เขาก็บ่ได้มันก็นี่แต่สี
แต่ห้าแต่นั้นนี่มันจะตี น้อยหนึ่ง
แต่ปลาชะโดชะเดินนี่อย่ามากัดบอกว่าเล่นนั่นใช่นี่
ว่ากูเห็นตัวมัน คิดว่าน้ำอยู่ตัวแล้วมัน
แต่ว่าหางกุด3ตัว
ตาย
อ้อยครบมันต้องหักปลานิ้นนะ
ดู
ปลาชะโดมัน
ปลาชะโดนะแก
เนาะไล่กินเนาะ
นี่จะได้ปลามันมาถึงว่าเนี่ย เขาที่เขาอันนั้นจำได้มันจะเขามาปล่อยมั้ย
ปล่อยตัว2ตัวเนาะให้จน
ปล่อยตัวของตัวแค่
นี่ครับเดี๋ยวเราจะลงหน้าไปก่อนขออนุญาตลงหน้าไปกัน
โลมาใส่ ไปเลยข้ามไปเลย
ขอปลาสัก2-3ตัวก่อน นะครับ ผักขาว
คนเดียวได้แต่ดีเอานี่จะได้ในบ้านทำแต่ว่าฟังจะหน่อย
กลัวฝนตกไอ้ฟ้าห้องก็ปิวละ
ผมให้มันโต๊ะก็ดีกว่า แบบโต๊ะ
ฝนตางเลยก็ขึ้นบ่ได้
เป็นอย่างนั้น ตั้งใหม่มันฝนตกใหม่ที่มันจะเข้าดินได้หมดอ่ะ
ครับ
ว้าย นี่ตัวหลวง
ตัวใหญ่
นั่นของตัวหลวง
สองตัว สองตัวห้อมป่านี่ติดต่ำเนาะ
ตอนนี้มันอยู่เลอะคืนลุกเขา อันนั้นจังนะ เขาหนกุ้งนั้นมันอยู่ในที่มันย่ำพอ ในห้อยตีนมัน ที่เขายำใจนี่ปลาบูปิ้ง
ส่วนมากเขาจะมา ลากกุ้งนะครับใช้ยอลากกุ้งเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับ ว่าเขาทำยังไง วันหนึ่งเขาก็ได้หลายกิโลอยู่ครับ นี่ครับ นี่ตะเพียน นี่ครับปลาบูครับ นี่ล่วงหน้าเขามาก่อนเลย นี่ครับติดเป็นพืชเลยครับ สมัยมีอ่างไม่ไหมนะใส่ตัวคนเฮาป่อ ใส่ปลาบูนั่นกะตะกอนป่ามันหนักเนาะ ตะกอนใส่เหนียปุ่นบ่เดียวเป็นปลาบอนหมดแล้ว
หาเสียงจะนั่งได้จะได้ที่บ้านเหมือนกันเนาะ ของนั่งจับก็ได้แต่ห้ามไปแบบจะได้อะ
นั่นเนาะ
ที่ห้องนะจะได้อะ
วันนี้มาหว่านแหครับก็เลย อุ้ย แล้วมันเหลี่ยมนะ ป่าลาดนี่โดดตัวใหญ่ซะหน่อยนะ
ไง
เนี่ย นี่ว่างูเหลี่ยมนะ โอ้ตัวจะใหญ่ฮะ ได้สาว30 บาทไปตัวนี้ <laughs> เอ้ หมอจน
ไปอย่างนี้เนี่ยไว้ใส่ตู้ก็ทำ
เอ้ ขออนุญาตเด้อ
เอาเลย
ไว้ถ่ายออกอัน วิดีโอออก YouTube
เอาต้องไปซื้อตั้งโต้นะ
นี่ครับ
แค่ไหน
นี่เมื่อวานมาหว่านแหก็เลย วันนี้หยิบกล้องมาด้วยครับ นี่ครับปลาบูครับ ปลาขาวหยิบกล้องมาด้วยก็ จะมาถ่ายให้ดูครับ
เรียนหน่อย
ไม่อยากให้ FC ทุกคนต้อง ขาดไอ คลิปครับวันวันหนึ่งต้องลงอย่างไม่มีก็หนึ่งคลิปครับ ตะเพียนครับตัวโตหน่อย นี่ครับปลาเยอะแยะเลย ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือว่าปุ่มติดตามก็สามารถกดได้ครับปุ่มใต้คลิปครับ ปุ่มติดตามปุ่ม Subscribe เวลากดแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ เวลามีคลิปใหม่เขาก็จะแจ้งเตือนไปทางระบบไม่ว่าเราจะ ดูผ่าน PC หรือว่า แท็บเล็ตหรือว่า ในมือถือครับระบบมันจะแจ้งเตือนขึ้นหน้าจอครับ เป็นปลาบุ เมื่อกี้เจอไอ้ปลาไหลตัวนึงครับ นี่ปลาดุกครับ วานเล่นมือผมไปตัวนึง ขอแก้ด้วยการ เอาไอ้ หักกุ้งใส่แล้วก็หรืออีกวิธีก็คือฉี่ใส่ครับ ฉี่ใส่ในแผลเลยครับ เป็นวิธีที่เขาใช้มา ตั้งแต่ นานนะครับสมัยพ่อแม่แล้ว ย่าตายายแล้วครับ ถ้าไม่ใช้วิธีนี้ หรือว่าบางคน คิดว่ามันเป็นวิธี ที่ว่ามันยังไงก็ไม่รู้เนาะ ใช้ฉี่ตัวเอง ราดเข้าไปในบาดแผลครับ แต่ว่าถ้าไม่ทำแบบนี้ก็คือ ถ้าปลาดุกตำเราก็ต้องขึ้นทันทีครับแล้วก็ยาพารานี่ 3-4 เม็ดนี่ กินแล้วไม่หายครับ เคยเจอมาเยอะต่อเยอะแล้วครับ แต่เป็นพวกปลากดนี่จะไม่เป็นไร ปลากดนี่ แค่แสบๆครับ เยอะครับนี่ก็ตัวโต นี่ครับ ขึ้นหมดแล้วครับ ข้างหน้านี่อีก นี่ครับ อีกวิธีก็หักกุ้งครับกุ้งตัวเล็กๆกุ้งฝอยหักกุ้งเขาจิ้มในบาดแผลแต่วิธีนี้ผมยังไม่เคยลองเลยครับ นี่ครับ นี่ก็ปลาบูครับ ปลาดุกกับนี่ตัวนึง ในปลาบ้าครับ เฮ้มตัวปลาบ้า ครับ ปลาดุก เนี่ยปลาบ้าครับ ปลาบ้าติดตะข่ายขนาด4 เซนครับน่าจะติดเมื่อวานตอนเย็นแล้วครับแข็งทื่อแล้วครับ หมดแล้วครับ บางตัวก็เหม็นเน่าแล้วครับ เยอะแล้วครับ บางตัวก็ตัวโตบางตัวก็ตัวเล็กครับ นะครับ ยิ่งข้างๆยิ่งติดเยอะครับ นะครับ เยอะนะครับนี่ครับ นี่ตะเพียนครับ โอเค
ว่าแต่ปนี้หลายแหละ
5 โลไป
นะ
ไหนพอดู กุ้งน้อยกุ้งใหญ่มีหมด นี่ที่เขามาขายนะเขามาแยกเหมือนกันมั้ย
บ่แยกอ่ะเนี่ย ร้องไปเนี่ย
ว่ามันมีตัวใหญ่เห็นด้วย มีตัวใหญ่เหมือนกันที่เขาขายนะ
มีกะกุ้งใหญ่นะ
มา
นี่ได้น้อยกันนี่
นี่ตั้งเอาไว้
เราจำได้หูเนี่ย ไอ้หลักไม่ป้อนแข้งว่าขานะ มันมากันได้กันแต่นะ
อ้วน มันก็นี่
แม่นนะ วุ้มัน
โอ้มอย่างนะ
ไหน ก็จำโคตร
นี่นะ พระเจ้าเขาเป็นไงอ่ะนะ
ตั้งไหนมันเนี่ยตั้งแต่ที่เรากันเนี่ย
ไม่ไหวมันก็ หอยนี่ก็กินเลย
สุดยอด
สลิด
ต้มมากับหัวกันข้างก็เอากัน แบบนี้น้อย
น้อยแซมไอ้ว่า ไข่คน
เลิศ ก็หอยเขียนไปเถียมว่าลูก
หอยนี่แล้วมันก็ หอยนี่เริ่มเติงเอาไปถางวะ
ใช่ไหมทาง
นี่ว่าหมมีนะหมมีนะ
ต้มปีปาดกับหัวมันก็
รอดแล้วมันก็
ออกก่อน พาบีบเขากัดกันจะมาซอยกันคณะนี่
งอดแล้วมันก็
อืม
ให้แค่ไม่สาม
อะไรยัง ปลา
แห้งนะ
นี่ครับผลงานวันนี้
ก็
เป็นปลาบูครับ
แต่ เนี่ยม้วนได้กันขนาดนั้นก็
เมษานะ หน่อยเราจะได้มารอบนะ กุ้งสองตัว
ได้เนาะ ปานไหน
อยู่จะได้อยู่มาเห็นเลย นี่จำเขาโป๊ด
เนี่ยโพด
นี่เห็นก็พอดนะฮะ
แหว้าทำไมพูดน้อยกี่ถือปะ
เอาทำไมขนาดเปิ้นก้อยขนาดก้อยนะ เจ้านี่
พุด
แล้วหมด
อันนั้นแน่อย่างก็จวกนั่นแน่มันพบได้ยำมาได้ปักตีนดึงว่า ว้า
เขา
จวกเงา
ลากกุ้งครับมันใช้ตะข่าย เขียวลาก มันใช้ยอครับ หมูห้างไปกัน
ห่างกันหลอดเหมือน
ก็รอดก็ห้างไปเลย โอ้ยชี้ด้วย ตัวนั่นก็ มันกุ้งสองตัวแต่ยังเป็นตัวพ่อใหญ่อยู่เนี่ย
โอ้หัวมันรับไว้แล้วไม่เอา
นี่ได้สองตัวครับกุ้ง แล้วก็ปลาบู นี่ครับ นี่ครับ ปลาบูทั้งนั้นเลยวันนี้เมื่อวานนี้เป็นปลานิลนะครับวันนี้เป็นปลาบูทั้งนั้นเลยผมก็แปลกใจเหมือนกันทำไมไม่มีปลานิลวันนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 10 ตัว ตัวนี้ไม่รู้ ลองชั่งดูก่อน ครึ่งโลครับ ครึ่งกิโล เฮ้ยจะกินกุ้งนี่
เดี๋ยวเกินกิโลสิ
อ่ะ
ไม่ใช่กินก็ต้องสู้มันมากินเลย
พอมาเล่นอ่ะ
ผมมองเลยนะ
โอ้ไปแล้วเจ๊ เล่นจะเหมือนนี่เหรอ
ไม่น่าไม่เกินกิโลอีก จงตัวกับ2 ขีดเป็นกัน
นี่นะ
กุ้ง
จะน้อยไปเลยเนาะ ยาวกว่าไอ้ขวดน้ำสิงครับ ยาวกว่า นี่ได้สองตัวรสชาติอร่อยมากเลยครับเมื่อวาน เนื้อแน่นมากเลย กินตัวเดียวอิ่มเลยครับ เป็นผลงานของวันนี้ครับ ยังไงก็ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ครับอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ขวามือด้านล่างเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ